วันนี้เรามาที่ทะเลสาบกรึค่ะ เจ๊อย่าคิดสั้น <laughs> ยังมีคนรักอยู่ <laughs> ลักกี้ไม่เข้าบ้านคนอื่นลูก และสถานที่ที่สองของวันนี้นะคะ เราจะมาเที่ยวที่ Himmelbjerget ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็โพ้นใหญ่นี่แหละค่ะ ที่เขาที่เขาเรียกว่าเป็นภูเขาของที่นี่นะคะ จุดแลนด์มาร์คของ Himmelbjerget คือ หอคอยนะคะ Hi everybody good day เอซัมสวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องอีหอม in Denmark อีกแล้วนะคะ พากินพาเที่ยวในเดนมาร์กและยุโรป คนไทยใช้ชีวิตยังไงในเดนมาร์ก ติดตามได้เลยในช่องอีหอม in Denmark ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกับช่องอีหอม in Denmark อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ดูจากบรรยากาศสิคะ ถ่ายได้ไหมคะ วันนี้เรามาที่ทะเลสาบกรึค่ะ คือปกติแล้วมันจะเป็นชายหาดทะเลน้ำจืดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มจะหนาวแล้วก็เลยไม่มีคน มาว่ายน้ำกัน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ติดตามเลยค่ะ วันนี้เอาน้องหมามาด้วย อ่าแสดง music หน่อยค่ะ วันนี้เราก็มากับเจ๊ใหญ่ตามเคยนะคะ <laughs> เจ๊ใหญ่ขาสั้นนะคะ โหนไม่ถึง เจ๊อย่าคิดสั้น <laughs> ยังมีคนรักอยู่ <laughs> วันนี้อากาศมันจะครึ้มๆนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกค่ะ ลมมันก็เลยแรงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยงาม เดี๋ยว summer หน้าเราจะพามา ว่ายน้ำกันนะคะ summer นี้ มันผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวซัมเมอร์หน้าเราต้องมาเจอกันที่นี่ค่ะ Ry นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินชม รอบๆบริเวณ อันนี้เป็นน่าจะเป็น บ้านพักตากอากาศ หรือเปล่า อ๋อบ้านคนโหบรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ย หันหน้าให้ทะเลสาบ ทางนี้ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย น้องลักกี้ฉี่โชว์อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเดินสะพานไม้กัน โอ้ย อยากโดดน้ำจากตามเด้ แต่อากาศแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ไข้รับประทานแน่ๆเลย มีปลาบอกพี่ฤทธิ์ อุ้ย <laughs>
ลองเรือว่าลักกี้ ลักกี้ไปไปท่านนี่ไป
ลักกี้กลัวน้ำ <laughs> ย่านน้ำวะลูก ระวังเด้อ ว่ายน้ำไม่เป็นนะลักกี้อ่ะ
เป็นโป๊ะบ่นี่ฮะ
จ้าเป็นโปะที่เขาเลื่อนมา เวลาเขา จะเรือออก สวยงามตามท้องเรื่องอีกตามเคย มาแล้วค่ะ ลูกหมา มามามาลักกี้ ชอบบ้านหลังนี้มากเลยอ่ะ หันหน้าออก ไปทะเลสาบด้วย ลักกี้ไม่เข้าบ้านคนอื่นลูก <laughs> บ้านฝรั่งก็งี้ค่ะไม่มีประตู และสถานที่ที่สองของวันนี้นะคะ เราจะมาเที่ยวที่ Himmelbjerget ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ มันก็จะแปลความหมายได้ประมาณว่าภูเขาสูงเสียดฟ้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าภูเขาสูงเสียดฟ้าของชาวเดนมาร์กเขาสูงขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือ ร้านขายของฝาก ไปดูกันซิว่าเขามีอะไรมั่ง ก็จะมี ของกระจุกกระจิกทั่วไป โอ้หินค่ะ มีหินสี หินสี หินสีต่างๆ ก็จะมีการ์ด มีเป็นไปรษณียบัตรของ เอ่อ Himmelbjerget โอ๊ะซ้อน นี่นะคะ เป็นร้านขายของฝาก วันนี้ก็จะมีเด็กๆมาจากเอ่อโรงเรียนอนุบาลนะคะ เขามาทัศนศึกษากัน ดูค่ะเด็กฝรั่งเขา กินอะไรกันบ้าง เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ป้ายชื่อ รู้สึกเหมือนจะมีความขลังอยู่ในตัว <laughs> ย่านผีหลอกนะคะ ไปค่ะไป อันนี้เราจะปีนเขากันนะคะ อันนี้เป็น <laughs> เป็นภูเขาที่สูงที่สุด ของที่นี่แล้วนะคะ เพราะว่าเดนมาร์กมันจะเป็นประเทศแบบราบเรียบ มีแต่เป็น เนินเขาเป็น hill อะค่ะ ไม่มีไม่มีแบบเป็น mountain ไม่มี ถ้า ถ้าเป็นภาษาอีสานก็โพ้นใหญ่นี่แหละค่ะ ที่เขาที่เขาเรียกว่าเป็นภูเขาของที่นี่นะคะ <laughs> มันก็จะเป็นโพนเนี่ยค่ะ เป็นเนินใหญ่ๆ เราจะมาปีนเนินกันค่ะ แล้วเราก็มาถึง จุดแลนด์มาร์คของ Himmelbjerget คือ เอ่อหอคอยนะคะ หอคอย นี่สามารถขึ้นไปชมวิวข้างบนได้นะคะ
แต่วันนี้เนื่องจากลมแรงมากเราจะไม่ขึ้นนะคะ
ไปดูหอคอยกันเลย มาค่ะ มาค่ะ ตามมา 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 คอย ให้ขึ้นไปชมวิวนะคะ หอคอย คอยอะไรนี่คือคิดเอาเองนะคะ อ๋อ เดี๋ยวไปดูวิวฝั่งนู้นกันดีกว่า โอ้ย หินทางนั้น โอ้ย เกือบลื่น จากหอคอย เราก็จะมาดูวิว นี่ค่ะ
ทะเลสาบยูนนะคะ เอ่อ รอบๆ เอ่อ บริเวณทะเลสาบก็จะมีเมืองเล็กๆน้อยๆนะคะ มีกังหันลมด้วย สวยงามค่ะ จากจุดนี้เราจะเห็นเมืองซิงคโปร์ด้วยนะคะ เมืองที่เราพาไปช้อปปิ้งเมื่อวานนี้ค่ะ ป้ายนี้จะบอกเกี่ยวกับความเป็นมาของ Himmelbjerget นะคะ Himmelbjerget นะคะ เป็นจุดที่สูงที่สุดของประเทศเดนมาร์กนะคะ มีความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรจากภาคพื้นทะเลนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะคะ คือน้อยมากค่ะ
เดี๋ยวเอาวิว สามร้อยหกสิบ องศาให้ชมนะคะ ลมแรงนิดนึงเพราะว่ามัน อยู่สูง ฝนกำลังจะลงเม็ดแล้วนะคะ ลมก็จะแรงนิดนึง ฝนตกนะคะ เราก็เลยจะไม่สามารถที่จะเดินลงไป เอ่อ ยังข้างล่างได้นะคะยังไงก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆเราจะพามาเที่ยวใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปถึงข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปร่องเรือกันค่ะ สำหรับวันนี้ช่องอีหอมอินเดนมาร์ก เอ่อ ขอตัวกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องอีหอมอินเดนมาร์กด้วยค่ะ